สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านมาชมบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ ในย่านของลาดกระบังค่ะ กับโครงการพฤกษา แปดสิบหกทับหนึ่ง สุวรรณภูมิลาดกระบังค่ะ ที่นี่นะคะเดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลย อยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนบูรพาวิถีอีกด้วยค่ะสำหรับภายในโครงการแห่งนี้นะคะ เงียบสงบค่ะ มีทั้งสวนหย่อม มีรปภดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ภายนอกของโครงการแห่งนี้อยู่ใกล้กับชุมชนค่ะ และก็ที่สำคัญเลยค่ะ อยู่ใกล้กับสถานศึกษา อย่างมหาวิทยาลัยหัวเฉียวค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้ค่ะกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้บ้านในย่านลาดกระบังนะคะ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์แต่ฟังก์ชันเหมือนกับบ้านเดี่ยวค่ะ ตามโบไปชมใน อี พี นี้กันได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านหลังที่โบจะพาทุกท่านมาชมกันแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับสองเก้าเก้า ค่ะ ตำบลศีรษะจระเข้น้อยค่ะ อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนตามเข้ามาชมกันดีกว่าคุณผู้ชม สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ แต่เป็นฟังก์ชันแบบบ้านเดี่ยวนะคะ บริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ จอดรถได้หนึ่งคัน และก็ส่วนที่เป็นด้านหน้าบ้านนะคะ เขามีการต่อเติมด้วยไม้ระแนงค่ะ ให้พื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้านที่กว้างขึ้นนะคะ คุณสามารถทำเป็นพื้นที่รับรองแขกก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะนั่งจิบกาแฟในช่วงเช้าก็ได้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ และตรงนี้ค่ะเดินเข้ามาในตัวบ้านปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับพื้นที่ว่างที่เป็นห้องโถงแบบนี้ค่ะพื้นที่ว่างตรงนี้คุณสามารถทำเป็นมุมรับแขกได้เลยนะคะ จะวางโซฟา หรือว่าจะติดตั้งเป็นชั้นวางทีวีค่ะ หรือจะทำเป็นตู้โชว์นะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านตรงนี้นะคะ คุณสามารถนะคะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูด้านหลังของตัวบ้าน ด้านหลังของตัวบ้านตรงนี้ เรามีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าใครจะทำเป็นห้องครัวก็เหมาะสมเหมือนกันค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะจะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ จะมีทั้งหมดหนึ่งห้องน้ำค่ะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้านเลยค่ะ ตรงนี้เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวโบจะพาไปชมชั้นสองกันบ้างค่ะ ไปชมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ สำหรับบนชั้นสองนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ และ หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องนอนแรกที่เราพามาชมกันนะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนี้จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านนะคะ กินพื้นที่หน้ากว้างของตัวบ้านพอดีเลยค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้คุณสามารถทำเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆ จะวางเป็นเตียงแบบไซส์ หก ฟุต หรือว่าจะ built-in เฟอร์นิเจอร์เป็นตู้เสื้อผ้าแบบขนาดใหญ่ ยังมีพื้นที่พอนะคะ คุณสามารถทำเป็นมุม walk-in closet ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะวางเป็นโต๊ะนะคะ ที่เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะไว้เล่นคอมพิวเตอร์นะคะ ห้องนี้ก็ยังมีพื้นที่ให้คุณค่ะ และอีกสองห้องนอนค่ะ จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้าน ห้องนอนเล็กตรงนี้คุณจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องพระก็เหมาะสมเหมือนกันค่ะ ส่วนห้องน้ำชั้นสองนะคะ จะมีอีกหนึ่งห้องค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษาลาดกระบังสุวรรณภูมิ เริ่มต้นที่ปากซอยลาดกระบัง ห้าสิบสี่ ขับตามทางไปประมาณ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับต่อไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมสำหรับโครงการพฤกษา แปดสิบหกทับหนึ่ง ที่โบพามาชมกันวันนี้ ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะสำหรับใครที่อยากจะได้บ้านนะคะ ที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ในย่านของลาดกระบังค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ กับที่ปรึกษาทางการขายของเราได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเราไม่ได้มีให้คุณเลือกแค่ที่นี่ที่เดียวค่ะ เพราะว่าเรายังมีบ้านหรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมให้คุณได้เลือกอีกมากมาย กับบ้านมือสองสภาพนางฟ้าค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาไปชมบ้านที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ